สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันคือเก่าครับ ช่องพ่อใหญ่กานต์Channal เนาะ นี่มาเบิ่งเพิ่นยกร่องครับ นี่แหละครับ กำลังยกร่องอยู่นะครับพี่น้อง ปลูกมันไฮ่นาเนาะ หลังเก็บเกี่ยวไฮ่นาหม่องนี่ 5 ไร่ครับ ปลูกมันไฮ่นาระบบน้ำหยดครับ Ep3 ครับ ปลูกมันน้ำหยด Ep3 ครับเนี่ย ปลูกมันไฮ่นา เพิ่นปลูกได้ครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้อง เหลืออีกครึ่งหนึ่งได้ประมาณสัก 2 ไร่เนาะ ได้ประมาณสัก 2 ไร่ปลาย เหลืออีก 2 ไร่ปลายกำลังปลูกอยู่ครับนี่ ระยะห่างหม่องนี่ก็ประมาณเมตร 10 พี่น้องนี่ ประมาณเมตร 10 ระยะห่างแถวเนาะ ส่วนระยะในการปลูกก็ประมาณ 80 เซนพี่น้อง 60 70 80 แล้วแต่เพิ่นเนาะ เพราะว่าไอ้มันบ่ได้วัดไว้เนาะ วาง เอาลำมันวางหม่องไหนก็ขุดหม่องหั่น อันนี้ต้องใช้เสียมเด้อครับนี่ เพิ่นเอาเสียมก่นครับ เอาเสียมก่นลงอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เอาเสียมก่นลงอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าดินมันเป็นก้อนหลาย ดินมันแห้งอยู่เด้พี่น้องนี่ ดินมันแห้งแล้วเนี่ย แต่ว่าเพิ่นจะวางระบบน้ำหยด เพิ่นก็เลยปลูกได้นะ นี่ครับนี่ ก่นเป็นฮูเสร็จแล้วเพิ่นก็เอามันปลูกครับ เอามันมาปลูกเนาะ เอามันมาปลูก นี่ครับ ปู๊น ถ้ามันขึ้นมามันสิงามพี่น้อง ถ้ามันขึ้นเบิดนี่เนาะ มันก็สิงามพี่น้อง 5 ไร่นี่มันก็จะได้หลายอยู่พี่น้อง ยามเอามันออกเนาะ อันนี้เห็นบ่ มันจะห่างครับ ประมาณเมตร 10 นี่ ประมาณเมตร 10 นี่ เวลา แต่ที่จริงมาพ่อใหญ่กานต์ว่ามันก็จะใกล้อยู่นี่ เพราะว่าฮอยตีนรถ เบิ่งฮอยตีนรถพี่น้อง นี่เห็นบ่ มันเข้าไปครึ่ง มันเกือบเข้าไปครึ่งคูละ บางหม่องเนาะ บางหม่องก็ตีนฝั่งนี้มันอยู่นี่แม่นบ่ แต่ตีนฝั่งนี้มันอยู่นี่บัดนี้ ยามเฮาไถกลบมันก็จะมาเหยียบหม่องเก่านี่แหละพี่น้อง ฮอยรถไถมันก็จะมาเหยียบหม่องเก่านี่ละ นี่เห็นบ่ อ๋อ บ่เท่าใดดอกพี่น้องเนาะ บ่เท่าใดดอก เพราะว่าอันนี้มันเป็นฮอยตีนคนละฝั่งกันพี่น้อง น่าจะได้อยู่ดอก น่าจะได้อยู่เนาะ ส่ำนี้แหละ เพราะว่ามันก็ยังบ่ทันใหญ่ทันยาวอยู่พี่น้อง ยามกลบมันก็ประมาณได้เดือนหนึ่งก็มาไถกลบเนี่ยนะ มาไถใส่ปุ๋ยแล้วก็ไถกลบเนี่ยพี่น้องเนาะ มันก็จะได้อยู่ดอก ว่าสังเกตเบิ่งฮอยตีนรถมันเป็นจังซี่เด้อ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับ นี่ครับ ฮอยตีนรถก็เบิ่งระยะฮอยตีนฮอยเก่านี่ เห็นบ่ มันจะไปฮอยตีนรถอีแต๊ก ฮอยเก่านี่ เนี่ย ฮอยเก่าตอนไปเนี่ย เนี่ย เบิ่งสังเกตฮอยตีนรถพี่น้อง ห่างคูมัน นี่เห็นบ่ นี่ครับ เนี่ย ฮอยตีนรถมันจะลงข้างล่างเนาะ ฮอยตีนรถจะลงข้างล่างอยู่ ฮอยตีนรถอีแต๊กนั่น บางทีมันก็ห่างอยู่พี่น้อง ไปได้อยู่ดอกเนาะ เนี่ย เสร็จแล้วก็กลับมาหม่องเก่าพี่น้องเนี่ย อ๋อ มันจะเป็นจังซี่นี่ เห็นบ่ มันจะเป็นจังซี่พี่น้องนี่ เห็นบ่ มันจะเป็นจังซี่ซื่อๆ บ่เป็นหยังนี่พี่น้อง ไปได้อยู่เนาะ มันจะไปได้อยู่เนี่ย จะไปได้อยู่ครับเนี่ย ได้อยู่พี่น้องเนาะ อันนี้แหละครับวิธีการเนาะ วิธีการดูแลรักษาดิน ให้มันมีความร่วนซุยอยู่ตลอดเวลาพี่น้อง ก็คือ หลังที่เฮาเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว ก็มาปลูกมันไฮ่นา พอปลูกมันไฮ่นาแล้ว พอเอาถอนมัน ยามเฮาถอนมัน ซุมฮากมัน ตอมัน ใบมัน ลำมันที่มันเหี่ยอยู่กลางทุ่งนา มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยพี่น้อง มันก็จะเปื่อยยุ่ยกลายเป็นปุ๋ย อยู่ในไฮ่นา หมุนเวียนอยู่จังซี่พี่น้องเนาะ เวลาเฮาเฮ็ดนา มันก็จะประหยัดต้นทุนในการใส่ปุ๋ยพี่น้อง ประหยัดต้นทุนในการใส่ปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยสูตรเริ่มต้น มันก็จะประหยัดไปนำ เพราะว่าข้าวเฮาก็จะสมบูรณ์พี่น้อง พวกอาหารในดินมันก็จะมีหลาย ข้าวเวลาเฮาปลูกแล้ว มันก็จะได้หาอาหารได้ง่ายพี่น้อง ปุ๋ยมันก็มีพอเพียงเนาะ มันก็จะประหยัดปุ๋ยสูตรเริ่มต้นไปนำ นี่ครับ อีกจักหน่อยแล้วก็ใส่ขี้ไก่ ใส่ปุ๋ย สารบำรุงใบเนาะ พ่นขี้หมู นี่ครับ มันลาวอยู่โคกพุ้นครับ ปลูกอยู่โคกพุ้น แล้วก็พ่นขี้ปุ๋ยพี่น้อง พ่นขี้หมู แม่นพ่นขี้ปุ๋ย <laughs> พ่อใหญ่กานต์เว้าผิด พ่นขี้หมูพี่น้อง มันประมาณ 3 เดือนนี่ ปื้อ สูงเกือบอกล่ะ เนาะครับเนาะ สูงเกือบอกล่ะ เข้าไปนี่เห็นแต่หัวพี่น้อง งามคัก ทางใต้มันก็แตก โอ้ย เอากำลังลงหัวพี่น้อง แตกระแหงเบิดเลย ดินแตกเบิด ก็แสดงว่าหัวใหญ่อยู่ ต้นมันก็สูงอยู่ ใบก็ดำปืดพี่น้อง เนี่ยเรามีวิธีเฮ็ดอยู่ครับ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างได้เนาะ ในการเฮ็ดมัน แบบนี้ลงทุนบ่เสียหลายครับ ลงทุนหวังผลได้เลยเนาะ ถ้าเราเฮ็ดได้ ถ้าเราปลูกมันไฮ่นาแบบนี้ ระบบน้ำหยดแบบนี้ ถ้าเราเฮ็ดได้นี่ มันก็จะได้หลายอยู่ประมาณ ได้หลายอยู่ดอกพี่น้องเนาะ เพราะว่าระยะเวลาก็ประมาณ เอามันออกนี่ก็ประมาณ 6-7 เดือนเนาะ เป็นมันอายุสั้น มันระยะสั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องเร่งน้ำเร่งปุ๋ยให้มัน ยามถอนมา 6-7 เดือนมันก็หัวใหญ่เติบเด้พี่น้องเนาะ ไร่หนึ่งบ่ต้องเอาหลายดอก ก็ 4-5 ตันนี่ก็พอพี่น้อง 4 ตัน 5 ตันนี่ก็พอไร่หนึ่งเนี่ย 5 ไร่นี่ 3 5 15 15 ตัน ถ้ากิโลละ 2 บาทก็ 15 ตันก็ได้เงิน 30,000 อยู่พี่น้อง 15 ตัน ได้เงิน 30,000 เนี่ย ลงทุนประมาณบ่ฮอดหมื่นพี่น้อง มันก็จะเป็นทุนให้เฮาเฮ็ดนาในฤดูกาลหน้าต่อไปพี่น้องเนาะ เอาไว้เป็นทุน ก็ยังพอได้อยู่เนาะครับเนาะ ดีกว่าอยู่ซื่อๆ อยู่ดอกเนาะ ถ้าอยู่ซื่อๆ มันบ่ได้เงินนี่พี่น้องเนาะ ก็คนที่เพิ่นมีอาชีพ มีหน้าที่การงานอย่างอื่น เพิ่นก็หาเงินอย่างอื่นเนาะ มีอาชีพอย่างอื่นก็หาเงินอย่างอื่น แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์บ่มีอาชีพอย่างอื่นแล้วก็เฮ็ดมันนี่แหละพี่น้องนะ เอานาเอาข้าว เอานาออกแล้วก็เฮ็ดมัน เฮ็ดมันนี่แหละ พอเราเฮ็ดมันแล้วก็ มันก็พอมีรายได้กับตัวนี้อยู่พี่น้อง เวลาเฮาปลูกก็ 2-3 มื้อมันก็แล้ว ทีนี้มันบ่ได้ใส่ใจมากมายดอกพี่น้องเนาะ อย่างพ่อใหญ่กานต์ปลูกมันแบบบ่แม่นระบบน้ำหยดก็ปลูกมื้อเดียวก็แล้วพี่น้อง 5 ไร่นั่น ไถยกร่องขึ้นคูแล้วปลูก ใส่ปุ๋ยใส่หยังเรียบร้อย รองพื้นเรียบร้อย ใส่ปุ๋ยรอบเดียว 5 ไร่นั่น ปลูกมื้อเดียวก็แล้ว พอแล้วแล้วก็เซาเลยพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปเฮ็ดหยังมันอีก ก็ไปเบิ่งอย่างเดียว จากหั้นมันก็รอถอนอย่างเดียวพี่น้อง รอถอนอย่างเดียว ปุ๋ยบ่ได้ใส่อีกแล้ว บ่ได้ใส่ใจหยังเลยครับ ยาฆ่าหญ้าก็บ่ได้พ่น ยาคุมหญ้าก็บ่ได้พ่นเนาะ ประหยัดต้นทุน ประหยัดต้นทุนไปนำ นี่ครับ อันนี้วิถีชีวิต วิถีคนอีสานบ้านเฮาเนี่ยล่ะพี่น้องเนาะ วิถีชาวไร่ชาวนา วิถีเกษตรกรบ้านเฮาเนาะ อันไหนที่พอเป็นเงิน อันไหนที่พอหาเงินได้ก็เฮ็ด สำหรับคนที่มีอาชีพอย่างอื่นเขาก็เฮ็ดงาน มีการมีงานเฮ็ดเป็นหน้าที่ของเขาเนาะ เขาก็เฮ็ดดีอยู่ดอกพี่น้องเนาะ เขาหาเงินได้ง่ายกว่านี้อีก ก็เฮ็ดไปพี่น้อง บ่เป็นหยังเนาะ ต่างคนต่างมีหน้าที่การงานก็เฮ็ดไปพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริม เป็นอาชีพหนึ่งที่ต้องเฮ็ด พอให้เป็นอาชีพ พอให้เป็นรายได้เสริมเนาะ พอให้เป็นรายได้เสริมมันก็พอได้อยู่ดอกพี่น้อง เฮ็ดมันเนาะ อันนี้แหละครับ เนื้อหาสาระดีๆ พ่อใหญ่กานต์นำมาฝากไว้เนาะ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อ กดติดตามกดซับสไครบ์พ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะนำเสนอ EP ต่อๆ ไปครับผม คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ